เมษลัคนาราศีเมษเดือนกันยายน 2568 โดยอิงจากการย้ายของดาวตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทย นิสัยเด่นของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษมีนิสัยที่โดดเด่นในเรื่องความเป็นผู้นำและความกล้าหาญ พวกเขาไม่กลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และมักจะมองหาความท้าทายอยู่เสมอ ด้วยความที่เป็นคนตรงไปตรงมา จึงมักพูดในสิ่งที่คิดโดยไม่เสแสร้ง แต่บางครั้งก็อาจดูเหมือนเป็นคนใจร้อน หรือหุนหันพลันแล่นได้ง่าย นอกจากนี้ พวกเขายังเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น มีพลังงานล้นเหลือ และรักอิสระ ไม่ชอบถูกควบคุม ชอบที่จะได้ตัดสินใจและทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง ใครที่เกิดราศีเมษช่วยบอกหน่อยว่าที่กล่าวมาจริงไหม การย้ายดาวที่สำคัญในกันยายน 2568 วันที่ 11 กันยายน ดาวพุธเลข 4 ย้ายเข้าสู่ราศีกันย์ วันที่ 12 กันยายน ดาวอังคารเลข 3 ย้ายเข้าสู่ราศีตุล วันที่ 13 กันยายน ดาวเกตเลข 9 ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ วันที่ 16 กันยายน ดาวศุกร์เลข 6 ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์เลข 1 ย้ายเข้าสู่ราศีกันย์ วันที่ 28 กันยายน ดาวพุธเลข 4 ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ผลต่อลัคนาราศีเมษ ด้านการงาน กันยายนนี้ถือว่างานเด่น งานหนัก เพราะดาวพุธและดาวอาทิตย์ย้ายเข้ากันเรือนงานประจำสุขภาพ งานประจำ เร่งด่วน งานเอกสาร การประชุม การตรวจสอบ จะโดนจับตา ดาวอังคารเจ้าเรือนเมษย้ายเข้าตุลเรือนคู่ศัตรู มีแรงกดดันจากเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าอาจเกิดการปะทะทางความคิด ต้องระวังอารมณ์ พนักงานประจำหรือข้าราชการ งานแน่นได้งานใหญ่ผู้ใหญ่จับตามอง ถ้าขยันมากๆ มีโอกาสเลื่อนขั้น แต่ต้องอดทนกับแรงกดดันและเลอละ นักธุรกิจ แม่ค้า ลูกค้าเยอะกำไรมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าสวยงาม ศิลปะ ของกินของใช้ เดือนนี้ขายดี แต่เหนื่อยกับการบริหาร นักศึกษาจบใหม่ ดาวพุธเด่น มีเกณฑ์ได้งานเกี่ยวกับการสื่อสาร การวิเคราะห์ข้อมูล คอมพิวเตอร์ ธุรการ งานราชการมีโอกาสเช่นกัน คนที่คิดย้ายงาน เดือนนี้งานเยอะ เจ้านายคาดหวังสูง ถ้าย้ายตอนนี้จะเจอการแข่งขันสูงมาก แนะนำให้รอไปก่อน มีจังหวะเหมาะกว่าหลังตุลาคม ด้านการเงิน ศุกร์ย้ายเข้าสิงห์เรือนปุตตะ มีรายได้จากงานเสริมหรืองานสร้างสรรค์ เสน่ห์ช่วยให้ได้เงินเข้ามา เกตย้ายเข้าพฤษภเรือนการเงิน ได้เงินจากบุญเก่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็มีรายจ่ายไม่คาดคิด โชคลาภหรือหวย มีจังหวะเล็กๆ จากเกต ถ้าเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ พอได้ แต่ไม่ควรหวังพึ่งมาก การลงทุน เดือนนี้ยังเสี่ยงมาก เพราะดาวอังคารอยู่เรือนคู่ศัตรู ถ้าจะลงทุนใหญ่ควรเลื่อนไปก่อน เน้นเก็บเงินสดสำรองจะปลอดภัยกว่า ด้านความรัก คนโสด ศุกร์อยู่ในเรือนปุตตะ ความรัก ความสุข ส่งผลให้มีเสน่ห์แรง มีโอกาสพบรักใหม่ โดยเฉพาะผ่านงานหรือกิจกรรมสนุกๆ คนมีคู่แต่งงานแล้ว งานเยอะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ถ้าปรับสมดุลได้ความรักยังมั่นคง คู่ช่วยกันเรื่องงานได้ดี คนรอรักเก่า ดาวอังคารเจอแรงต้านในเรือนคู่ มีโอกาสที่คนเก่าจะติดต่อ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ราบรื่น อาจกลับมาแล้วมีปัญหาอีก ด้านสุขภาพ งานเยอะพักผ่อนน้อย ต้องระวังโรคกระเพาะ ลำไส้ ระบบย่อย อังคารกดดัน ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย หรืออาการปวดกล้ามเนื้อ ข้อ กระดูก ควรจัดเวลานอนและออกกำลังกายเบาๆ การเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล เช่น บริจาคเงินช่วยโรงพยาบาล บริจาคเลือด ช่วยเสริมดาวพุธบวกอาทิตย์ในเรือนสุขภาพ ไหว้พระเกตุหรือพระราหู เช่น วัดศาลหลักเมือง วัดพระราหูคเนศ เพื่อให้บุญเก่าช่วยหนุนการเงิน ทำบุญ ปล่อยปลาหรือให้อาหารสัตว์ แก้เครียด ลดเคราะห์จากอังคาร สรุปสำหรับราศีเมษกันยายน 2568 งานเด่นมากได้งานใหญ่ งานเยอะ ถือว่าเหมาะสร้างชื่อเสียง เงิน ได้เงินจากงานและเสน่ห์ส่วนตัว แต่มีรายจ่ายสูง ควรเก็บเงินสด รัก คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ คนมีคู่ควรปรับสมดุลเวลา คนรอรักเก่าอาจได้ข่าวแต่ยังไม่ลงตัว สุขภาพ ระวังระบบย่อยหรืออุบัติเหตุเล็กน้อย เสริมดวง ทำบุญด้านการแพทย์ บริจาคเลือด ปล่อยปลา และสวดมนต์บูชาพระราหูหรือพระเกตุ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงกับใครหรือไม่ก็ได้ ขอให้รับเอาแต่สิ่งดีๆ หากสิ่งใดไม่ดีก็ควรหลีกเลี่ยง หากการใช้ชีวิตของท่านไม่ขัดกับดวง ก็จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ทุกครั้งที่ดาวย้ายตำแหน่ง พลังงานในจักรวาลก็เปลี่ยน และนั่นอาจสะท้อนถึงจังหวะชีวิตของเราเช่นกัน ดวงดาวไม่ได้บังคับชีวิต แต่ช่วยเป็นเข็มทิศให้เรารู้จักวางแผนและใช้โอกาสให้คุ้มที่สุด เมื่อรู้ว่าดาวกำลังส่งพลังอะไรมา เราก็สามารถปรับใจและปรับตัวให้สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล ชีวิตเปลี่ยนเมื่อดาวเปลี่ยน ถ้าเรารู้จังหวะ เราก็รู้ทางเดิน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดการมองเห็น และเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากท่านชอบการดูดวง ฝากกดติดตามช่อง YouTube สรุปดวงด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามดวงของท่านในทุกๆ เดือนก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ